สวัสดีครับวันนี้นะครับใครที่มองหาเคสรีโมทรถยนต์อยู่นะครับวันนี้ผมมาแนะนำตัวนี้เลยเป็นพวงกุญแจโปเกมอนน่ารักน่ารักนะครับเขามีรูปแบบให้เลือกหลายรูปแบบเลยซึ่งเป็นในส่วนของพวงกุญแจรถ Toyota Yaris Ativ นะครับขั้นตอนประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับแกะออกมาเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยเพราะว่าเขามีไขควงมาให้นะครับใช้เวลาในการประกอบก็ไม่นานนะครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับเราก็ได้พวงกุญแจเคสโปเกมอนแบบนี้มาแล้วนะครับหากเรามีเคสพวงกุญแจนะครับมันก็จะช่วยลดรอยขีดข่วนครับในตัวของรีโมทกุญแจของเราได้นะครับอีกทั้งยังช่วยให้เราหากุญแจของเราได้ง่ายนะครับสามารถแขวนสามารถห้อยไว้ตามจุดต่างๆนะครับที่เราสามารถมองเห็นและหยิบจับได้ง่ายด้วยพกพาไปไหนก็สะดวกนะครับไม่เถอะทะนะครับไม่เละเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอีกอย่างนะครับพวงกุญแจนี้นะครับเขามีเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเวลาเดินไปไหนมาไหนเราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโปเกมอนนะครับหรือเป็นนักสะสมนะครับเกี่ยวกับโปเกมอนก็พลาดไม่ได้เลย หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือสนใจสินค้าชิ้นนี้ก็กดที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ